สวัสดีค่ะทุกคนหญิงค่ะ คือทุกคนช่วงนี้หญิงรู้สึกว่าหญิงเหงาหญิงเบื่อแล้วก็อยากหาเพื่อนคุยมากๆเลยนะคะ และหญิงก็ได้ทำการทักเพื่อนของหญิงไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครว่างเลยค่ะทุกคนบางคนก็ติดงานติดธุระนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหญิงก็ได้ไปเจอแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งหญิงรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับหญิงมากๆในช่วงนี้เลยค่ะทุกคนแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัลในโซเชียลมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้หญิงก็จะได้ทำการลองเล่นแอปพลิเคชันนี้นะคะ แอปพลิเคชันที่หญิงจะเล่นวันนี้ก็คือแอปพลิเคชัน litmatch นะคะทุกคน หญิงรู้สึกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักกันนะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมาลองเล่นดูว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะสามารถทำให้หญิงหายเหงาได้จริงไหมนะคะทุกคน หญิงก็ได้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน litmatch เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เปิดเข้ามาเลยนะคะ หญิงรู้สึกว่าหญิงชอบตรงหัวข้อของเขา แบบว่าคือเขามี 3 หัวข้อให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีทั้งการสุ่มแชท สุ่มโทร แล้วก็ปาร์ตี้การแชทนะคะ ซึ่งหญิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ชัดเจนดีที่แบบว่าคนไม่เคยเล่นเข้ามา แล้วก็รู้ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงไหนบ้างนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยทุกคนหญิงจะมาทำการทดลองเล่นคือการสุ่มแชทแล้วก็การสุ่มโทรนะคะ โอเคเดี๋ยวหญิงจะมาทำการสุ่มโทรก่อนนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟอร์ดครับแล้วชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ชื่อฟอร์ด อ๋อค่ะ ชื่อหญิงค่ะ อ๋อ ฟอร์ดเล่นแอปพลิเคชัน litmatch มานานหรือยังคะ
ก็อันนี้มันโหลดทิ้งไว้นานเดือนนึงเข้าเล่นสักทีสองทีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ค่อยได้เล่น
อืมหญิงอะเพิ่งได้มาเล่นวันนี้เองแล้วรู้สึกว่าคือมันตอบโจทย์มากเลยแบบว่าหาคนคุยหาเพื่อนคุยได้ง่ายมากหายเหงาเลยอะ
โอ้แสดงว่าเล่นทั้งวันเลยเปล่าอันเนี้ย
เพิ่งจะโหลดมาเล่นวันนี้เองแล้วฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดชอบความพิเศษของเขาตรงไหนบ้าง
อันเนี้ยแอปเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่แอปพลิเคชัน litmatch นี่แหละ
มันก็ปกติอะไม่ได้อะไรเบื่อเบื่อก็เล่นไม่เบื่อก็ไม่เล่น
อ๋อจริงเหรอ โอเคขอยืมคลิปไปลง YouTube นะ
อ๋อได้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มโทรอีกสักคนหนึ่งนะคะ ลัดคิวไม่ได้แล้วนะคนเพชรหญิงหมดวันนี้หญิงได้ลองเล่นไปแล้ว ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฮอตครับ
ชื่อฮอนเหรอโอ้ยเราชอบชื่อนี้พอดีเลยอะ
ขี้โม้ป่ะ
เอาพูดจริงๆเราชื่อหญิงนะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
แล้ว จังหวัดไหนครับ
อะไรนะ
อยู่จังหวัดไหนฮะ
อยู่ปทุมอ่ะใกล้บ้านฮอนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใกล้เลยฮะอยู่เพชรบุรีครับ
คนละโยชน์เลย <laughs> เออ ฮอนเล่นแอปพลิเคชัน litmatch มานานหรือยังคะ
อันนี้เป็นพนักงานของแอปนี้หรือเปล่าฮะ
อยากอยากให้บอกความพิเศษของ litmatch อะ
อ๋อก็ อันนี้พี่เป็นพนักงานของแอปนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่วันนี้มาทำ YouTube
จริงอะ
ใช่
YouTube ชื่ออะไรอะ
Suvi.Suvichada ค่ะ
อ๋อ
คือวันนี้หญิงเพิ่งโหลดมาเล่นใช่ปะแล้วรู้สึกว่าคือโหลดมาได้แค่วันเดียวอะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เพราะว่าช่วงนี้หญิงเหงามากแบบไม่มีเพื่อนคุยเลยเพื่อนไม่ว่างเพื่อนติดงานอะรู้สึกว่าแอปเนี้ยสามารถทำให้หายเหงาได้ แล้วแบบว่ารู้จักเพื่อนหลายคนเลย
เหรอ
ใช่
ผมก็อกหักมั้งก็เลย
อ๋อ
มาเล่น
เข้าใจเข้าใจเลยโอหักมาหาเพื่อนในนี้ใช่ไหม อ๋อ
ไม่รู้จะคุยยังไงครับไม่อยากอยู่กับตัวเอง มันเศร้า
โอเคค่ะสู้ๆนะคะขอให้ move on ได้ไวๆนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนสุ่มโทรก็จะประมาณนี้นะ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นการสุ่มแชทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3นาทีนะคะ สวัสดีค่ะหญิงก็ทักไปแล้วเนาะ ถ้าหญิงกับเขากดใจให้กันนะคะ แชทเนี่ยก็จะไม่หาย ก็สามารถเข้าไปคุยในห้องแชทต่อได้นะคะ ชื่ออะไรครับ ชื่อหญิงค่ะ อุ๊ย ชื่อนนท์ชื่อนนท์อุ๊ย เราชอบชื่อนี้พอดีเลย ถามอายุนะคะทุกคนจะบอกว่าอายุเท่าไหร่ดี 19แล้วกันไม่โกหก 19 ปีฮะ ลุกแรงลุกแรง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ชอบลุก ชอบนั่ง <laughs> ก็จะแบบว่าแนวกวนๆเขานิดหน่อยนะคะ นี่นะคะหญิงก็จะกดใจให้เขานะคะทุกคน ถ้าเขากดใจให้หญิงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ชอบลุกชอบนั่งนั่งข้างบน จริงเปล่า ไม่ชอบลุกชอบนั่ง แล้วเขาบอกว่านั่งข้างบนเดี๋ยวเราจะลองยิงมุกนี้เขาใส่นะคะ จริงเปล่า เราเป็นเพศ เดียว กับเธอนะ โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ของการสุ่มแชทแล้วก็การสุ่มโทร คือจะบอกว่าวันนี้หญิงได้ทดลองเล่นไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยหญิงไม่ได้เติมเพชร ก็ใครนะคะที่อยากได้รับเพชรฟรีอ่ะ ตรงห้องการแชทนะคะ เขาจะมีการรับเพชรฟรีให้คือการกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอนะคะ
ไม่ต้องใช้
ประมาณนี้นะคะ
ไม่ต้องใช้
คือวันนี้หญิงเพิ่งโหลดมาหญิงก็ได้ทำการทดลองเล่นไปเกือบทั้งวันแล้วนะคะทุกคนก่อนที่จะมา
ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้กดลิงก์เพื่อทำการขอกู้ สูงสุด 5,000 ถึง 10,000 บาท เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จ ดอกเบี้ยต่ำ อนุมัติไว เพื่อนๆคนไหนต้องการใช้เงิน กดลิงก์ด้านล่างนี้เลย
เสร็จปุ๊บแล้วก็จะได้มาทั้งหมด 16 เพชรนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้งานในการแมทหรือว่ารัดคิวได้นะคะทุกคน แล้วก็ปาร์ตี้การแชทนะคะ มันเป็นการที่เราเข้าไปในห้องแชทต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปจอยกับหลายๆคนได้นะคะ ซึ่งแต่ละคนมาจากหลายทั่วภูมิภาคเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้เพื่อนเยอะแยะเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สายเหงานะคะ หรือว่าใครที่อยากหาเพื่อนคุยอ่ะหญิงว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยตอบโจทย์แอปพลิเคชัน litmatch เนี่ยหญิงชอบตรงเด่นๆ คือเขาอ่ะมี 3 ฟังก์ชันให้เราเห็นได้ชัดเลยแล้วใครอ่ะที่ไม่เคยเล่นน่ะหญิงรู้สึกว่าคือเขาอ่ะจะสามารถรู้ได้เลยว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาอ่ะทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแชทสุ่มโทรห้องปาร์ตี้นะคะทุกคนหญิงรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันตอบโจทย์หญิงในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนใครที่เหงาลองไปเล่นดูนะ บ๊ายบาย